สวัสดีนะคะ วันนี้พาชมธรรมชาตินะคะ บนบ้านนะท้องฟ้ามืดนะคะ วันนี้สงสัย ฝนจะตกนะคะ อันนี้เราพา พาชมนะคะ นี่ค่ะ ว่านหางจระเข้นะคะ เราปลูกในโฟมค่ะ ขึ้นเยอะแยะเลยนะคะ ต้นไม้นะคะ ผักโขม ผักบุ้งอะไรพวกนี้นะคะ อันนี้ต้นใหญ่เลยเห็นไหมคะ ต้นใหญ่นะคะ ต้นใหญ่นะคะอันนี้อยู่ในกระถางต้นเล็กๆนะคะ ต้นไม้ที่ปลูกนี่ที่เห็นใหญ่ๆที่เห็นใหญ่ๆนี่นะคะ เอ่อ นี่นะคะ เราปลูกในนี้นะคะในโฟมนะคะ ในโฟมนะคะในโฟมนะคะ นี่นะคะเดี๋ยววันนี้พาขึ้นมาข้างบนนะคะ มาชมนะคะ บรรยากาศนะคะฝนจะมาอีกแล้วนะคะไอ้เราก็ซักผ้าตากผ้าอยู่นะคะเยอะเลยไม่รู้จะแห้งหรือเปล่านะคะ นี่แหละค่ะเราตากผ้าอยู่นะคะ นู่นด้วยนะคะข้างบนนี้จะต้องเอามามาตากผ้าตรงนี้นะคะนี่นะคะเหมือนกันเลยไหมคะตากผ้าอยู่จ้า นี่นะคะขึ้นมาใหม่ๆเลยค่ะ นี่ก็ขึ้นมาใหม่ๆเหมือนกันนะคะ ค่ะ วันนี้พาชมนะคะต้นไม้นะคะเพื่อผ่อนคลายของตัวเองเนาะ ตัวเองน้องเต่าอยู่ในนี้นะคะต้องปิดหลังคาเขานะคะ น้องเต่านะคะ ต้องปิดปิดหลังคาค่ะเพราะว่าฝนมันตกแล้วมันน้ำมันก็จะเข้าในถังนี้นะคะ อันนี้นะคะเราก็กองน้ำไว้น้องเต่ากำลังนอนหลับอยู่ ค่ะก็ยังไม่อยากไปกวนเขาตอนนี้นะคะเดี๋ยวเราเขาเขาตื่นนะคะเขาก็จะเดินออกมานะคะ อันนี้ก็เป็นสวนครัวนะคะ เราให้ไปดูตอนที่ว่าฝนตกนะ ฝนตกแล้วนะคะ ต้นไม้ก็ได้ขึ้นงอกงามนะคะขึ้นมานะคะอันนี้นะคะขึ้นเราเห็นเห็นนะคะชมไปเรื่อยๆนะคะผ่อนคลายนะคะวันนี้ก็ชมตรงนี้มาค่ะต้นไทรที่เห็นนะเห็นต้นไทรไหมคะ ต้นไทรนี่นะคะนี่ต้นไทรจะตัดแล้วค่ะ เพราะว่ามัน ใหญ่นะคะแล้วก็มี ต้นตะไคร้นะคะเนี่ยแหละค่ะเวลาจำเป็นนะคะเราถึง เอามาใช้นะคะมาชมนะคะลมพัดดูบ้านคนอื่นบ้างเนาะ บรรยากาศนะคะ ไปนะคะเขาปลูกต้นไม้นะคะสวยๆงามๆกันเนาะ โอ้ยลมพัดแรงดีจังเลยจ้า ดีจังนี่นะคะ เราปลูกนี่เพื่อว่า ในกรณีที่เราเอามา แกงหรืออะไรนะคะก็ช่วยกันได้นะคะนี่สองอย่างเลยนะคะต้นไม้นะคะ นะคะ เราพามาผ่อนคลายกันนะคะ เราถ่ายทำไปถ้าเอ่อเสียงจบปุ๊บก็หมายถึงเขาก็จบเนาะ นี่นะคะสวยๆนะ อันนี้นะคะเราตากผ้าไว้เยอะนะคะ ตากนะคะตากผ้าเมื่อเช้าทำงานบ้านนะคะ นี่ต้นมะละกอนะคะดูท้องฟ้าด้วยเนาะ ท้องฟ้า นี่นะคะท้องฟ้านะคะ นี่นะคะท้องฟ้า ต้นไม้นะคะ มานั่งผ่อนคลายกันนะคะ ผ่อนคลายในเวลาที่เราอยากผ่อนคลาย ทำให้เรามีความสุข นะคะในชีวิตของเรานะ การทำอะไรก็แล้วแต่นะคะ อันนี้นะคะผักบุ้งอ่ะ ก็ขึ้นแล้วนะคะเราปลูกผักบุ้งเพื่อให้น้องเต่านะคะ นี่ตะไคร้ก็มีกอหนึ่งนะคะ กอหนึ่งค่ะตรงนี้นะคะ นี่ต้นกวนอิมนะคะ บ้านนี้จะปลูกไอ้นี่ต้นมะละกอนะคะ ก็อยากจะให้เขามีลูกแต่เขาไม่มีหรอกค่ะ เขาไม่มีลูกนะคะ ค่ะขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ต้นมะพร้าวนะคะ ค่ะ ต้นมะพร้าวนะคะ นี่นะคะ มาชมนะคะชมบรรยากาศเสียงนกนะคะวันนี้เราพาจะพามาดูว่าฝนมันจะตกอีกไหมท้องฟ้ามันก็มามืดครึ้มอีกแล้วนะคะ นั่นนะคะมืดครึ้มเลยค่ะนี่เห็นไม่เห็นนะคะ มืดครึ้มมืดครึ้มนะคะ อ่าเห็นไหมลมพัดแรงเสียงลมพัดย้อยย้อยลมพัดต้นไม้ก็ขอให้พวกเราได้ผ่อนคลายกันนะคะ โอ้ยชื่นใจชื่นใจจังนะคะวันนี้เราพามาผ่อนคลายข้างบนเนาะอ่า เสียงนกก็ร้อง อ่าร้องเพราะเพราะนะคะ เราก็เอามาให้ชมกันเนาะ ค่ะนี่นะคะ ผ่อนคลายกันนะคะฟังเสียงนกนะคะ นกร้องนะคะช่างไพเราะเหลือ หลายไพเราะเหลือหลายนะคะให้ทุกๆคนนะคะได้ชมกันเนาะต้นไม้แล้วก็นี่นะคะ เราทำไว้ให้ ผ่อนคลายนะคะดูต้นไม้ไปนะคะ นี่ค่ะ เสียงนกนะคะ ก็ร้องอยู่นี่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะ ค่ะขอบคุณมากค่ะ เขาเรียกอะไร นกเขาคูนะคะ นี่นะคะมาชมนะคะชมบรรยากาศนะคะลมพัดเสียงลมพัดนะคะ เสียงลมพัดนะคะ โอ้ยให้ร่างให้จิตใจเราสบายสบายนะคะ ซักผ้าวันนี้ถ้าลมพัดแรงผ้าก็จะแห้งเร็วนะคะ แห้งเร็วนี้ก็พามานะคะนั่งชมบรรยากาศพูดคุยไปด้วยค่ะพูดคุยนะคะอันนี้เราปลูกนะคะปลูกหลายอย่างนะคะก็ปลูกประจำนะคะ อืม เสียงนกเลยนะคะเสียงนก อะไรนะ นกกระเหว่าร้อง ใช้ไว้หนอ มันมีหลายนกหลายอย่างจ้า หลายนกหลายอย่างนะคะ ค่ะเป็นกำลังใจให้ทุกๆคนด้วยนะคะที่คนที่ทำช่องนะคะบางคนก็ทำช่องเก่งๆมีหลายช่องนะคะเราแค่ช่องสองช่องเราก็เหนื่อยแล้วนะคะแต่เราก็ต้องสู้นะคะนี่นะคะมาฟังธรรมชาติเลยนะคะ ธรรมชาตินะคะสวยงามนะคะธรรมชาติทำให้ร่างกายของเรานะคะมีสุขภาพดีนะคะลมพัดเย็นๆเสียงนกไพเราะเพราะพริ้งนะคะทำให้จิตใจของคนเรานี่นะคะสบายสบายนะคะสบายสบายเขาจะพูดกันแบบนี้นะคะ สบายในอกสบายในจิตใจสบายในร่างกายนะคะ จิตใจคนนะคะมันก็ขึ้นอยู่กับตัวของเราด้วยนะคะเราจะทำจิตใจนะคะให้สบายสบายเหมือนกับต้นไม้นะคะต้นไม้คู่กันนะคะนี่นะคะนี่ค่ะต้นไม้คู่กันนะคะ นี่นะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะคะเป็นกำลังใจให้กันนะคะอันนี้เราก็มาตั้งนะคะชมวิวนะคะชมวิวชมต้นไม้ที่สวนครัวบนบ้านค่ะบนบ้านนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ดูทางด้านนู้นบ้านนู้นเขาก็ปลูกต้นไม้เยอะนะมีต้นมะม่วงเนี่ยออกลูกเยอะเหมือนกันนะคะเห็นนะต้นมะม่วงนะคะออกลูกเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ นี่แหละค่ะทำให้เรามีความสุขนะคะในการทำอะไรก็ทุกคนก็มีความสุขในชีวิตแหละค่ะ ค่ะนี่ผักบุ้งนะคะกำลังจะออกอีกนะคะผักบุ้งนะคะ นี่นะคะให้น้องเต่านะคะผักบุ้งเราจะให้น้องเต่านะนี่แหละเราก็เลยปลูกผักบุ้งนะคะให้ขึ้นเยอะๆค่ะเพราะเราก็เป็นอาหารน้องเต่านะคะน้องเต่าชอบกินผักบุ้งจริงๆนะคะให้อาหารอื่นเขาไม่ค่อยกินหรอกค่ะ เขาบอกให้ไก่ให้เนื้อไม่เห็นเขากินเลยนะคะทำให้น้ำน้ำที่เลยนั่นน่ะเน่าหมดพอดีเลยนะคะก็ขอบคุณนะคะทุกกำลังใจนะคะขอให้ทุกท่านนะคะจงมีแต่ความสุขเดินทางไปไหนขอให้ปลอดภัยแคล้วคลาดจากพยันตรายทั้งปวงบุญรักษาพระคุ้มครองสาธุค่ะสวัสดีนะคะบ๊ายบายจ้า